แจ้งถ่ายเด็กเด็กตื่นเต้นซะหน่อย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่เคยเห็นตึกไม่เคยเห็นคอนโดสูงสูงโอ้ โอ้โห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  ถึงแล้วนี่ ตัวเล็กหัดใส่แมสใส่แมสแล้วหน้าเปลี่ยนเลยเราถึงไบเทคบางนาด้วยทุกคนเรามางานแฟร์นะครับผม Amarin Baby and Kids นะครับแล้วก็เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวหมอมายด์ด้วยที่แบบว่าเข้ารอบมาได้อะไรเงี้ยเนาะนี่ข้างๆก็จะเป็นงานดอกไม้งานต้นไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่เข้านะครับผมเราจะเข้างานแฟร์ของแบบแม่ๆและเด็กขายอุปกรณ์ขายเสื้อผ้าเด็กแบบเยอะแยะอะไรเงี้ยเราจะเข้าอันนั้นวันนี้ตอนแรกคิดว่าคนจะไม่เยอะนะแต่ไปไปมาๆแล้วแบบว่าเขาพาลูกกันมาเยอะมากเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู โอเคหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปเชิงๆว่าเป็นชีวิตประจำวันวันหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าพาพู่กันมาออกงานนะครับผมแล้วก็ได้ดูการเปิดตัวของแม่มายด์ด้วยว่าแบบว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะว้าวจะว้าวไหมนะแต่ว่าก็คาดหวังไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคไปกัน โอ้นี่เราถึงแล้วนะฮะ เรียกว่าเป็นเวที Amarin Baby and Kids ที่แบบว่ามาประกวดอยู่อะไรเงี้ยเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันเปิดตัวนะครับผมผู้เข้ารอบหกคนเมื่อครั้งที่แล้วนะในคลิปที่แล้วที่ผมได้ลงไปไปดูกันได้นะครับทุกคนเฮ้ยกล้องโทรศัพท์มันก็สวยอยู่เหมือนกันเนี่ย ตรงนี้บูธอะไรเนี่ยพู่กันฮะบูธบ้านต้นไม้นะลูกอันเนี้ยฮะอยู่พ่อปรับภาพก่อนนี่ บูธบ้านต้นไม้เห็นเปล่า เห็นเปล่า อันนี้ดีไหมแม่
อันนี้นี่ค่ะ
อ้าวหนูได้ของกลับบ้านแล้วเป็นหนังสือนิทานอันนี้ภาพได้ใช่ไหมแม่อ๋อสามขวบมีน้อยขอโทษมีสวัสดีมีกระรอกกับกระต่าย ลูกการฉีกขาดหมดแน่นอนเอออันนี้ชอบไหมลูกคุณยายเนี่ยคุณยาย
เช้านี่เด็กหนึ่งขวบชอบมากเลย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่จะเล่าให้เด็กฟังประจำเลย
อ๋อแล้วพู่กันชอบแบบไหนพู่กันชอบแบบไหนลูก เอาไหม เอาไหม พู่กัน นี่คุณยายบอกว่าต้องซื้อแบบนี้ กอไก่เออไงนี่หนู
นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่ เล่มนี้
เห็นไหมมีพี่ควายด้วย
อ่าเล่มนี้
เอาเปล่าเอาเปล่า
นี่ไง
แม่มีพี่เต่า
เห็นไหม
ม้า
โอ
เอ้อฝึกออกเสียงด้วยนะกกอเอ๋ยกอไก่แม่ว่าโอเคไหมถ้าโอเคก็เอาเอาก็ได้นะแม่เดี๋ยวหนูจะอ่านหนุมานโหของเยอะมากเลยทุกคน จะไม่รู้ว่า จะซื้ออะไรให้พู่กันดีอ๋อ
นี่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 
อ๋อผมมองมองตาแป๋วเลย มองตาแป๋วเลย
เห็นไหม หมี
โอ้อันนี้สวยเลยลูกอันนี้สวยเลย
อันนี้อันนี้ดีเนี่ย อันนี้โอเค
อ๋อแล้วนี่ก็จะไม่ขาดด้วยใช่ไหมแม่
ใช่
เออเออใช่อ๋อได้ครับได้
นี่
เอาน้ำกันเถอะมีแบบเดียวเหรอ
อันนี้ดี
นี่นกโอ้โห
กุ๊กไก่ว้าว
ไก่กุ๊กไก่โอ้โหชอบไหม ดูนะต้องดูสีหน้าแววตาชอบไหม
ไม่มีนมให้ลูกกินเนี่ยเนี่ยเด็กชอบเลย
อ๋อเอาไหม <laughs> ดูดูจากหน้าแล้วน่าจะได้อยู่
เออ ใช่อันนี้มี
อื
อันเนี้ยอันเนี้ยซักได้ด้วย
มโอ้โห อ๋อซักได้ด้วยใช่ ไม่ขาดเหมือนหนังสือ
เออ
เพราะถ้าเป็นหนังสือนะพู่กันฉีกหมดเลย กับอันนี้หนูจะเอาวันไหนให้ยายเลือกให้ยายเลือกหรือจะเอาสองอันเลยเอาวันไหนอ่ะหนูจิ้มสิ จิ้มแล้วหนูเอาวันไหน จิ้มแล้ว
อันนี้
<laughs> โอ้โหสุดยอด สุดยอดเอาอันนี้นะลูกนะโอ้โหดีเลยดีเลยไปไปเอาอันนี้อ่ะ โอเค ประเด็นคือเอาวันถูกซะด้วยอืม
เอาอันนี้
โอเคไปไปแล้วต้องจ่ายไงวะเนี่ย เราจะมาดูขวดน้ำใส่นมใส่น้ำเนาะเป็นแบบว่าแก้ว <laughs> ดู กันเอ๊ะหนูมองอะไรอ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ พู่กันพ่ออยู่นี่ <laughs> หนูมองอะไรอ่ะลูกฮะโหทุกคนดูของของดีนะของดี เอาจริง พวกของลูกๆเนี่ยผมไม่ค่อยรู้หรอกนะก็จะมี แม่มายหรือว่าคุณยายคอยช่วยดูนะครับเยอะแยะมากนี่ กำลังคุยเลยกำลังคุย แม่กำลังคุย ลูกกำลังงง พ่อกำลังถ่ายเยอะได้อีกอันหนึ่งแล้วลูกตัวดูด ขวดดูดเอาไหมครับแม่ดูข้างในได้ไหมพี่ดูได้ของอีกแล้วนะวันนี้จัดเต็มให้เลยนะเบื่อเปล่าลูกฮะ
อุ้มเปล่าอุ้มเปล่า
อุ้มไหมจิงโจ้ไหมเอาไหมอ่ะถ้าหนูจับพ่อซื้อให้ ถ้าจับพ่อซื้อเออเอาไประวังร่วงระวังร่วงนะ ระวังร่วงนะลูก
เอออันเนี้ยชงนมได้
เออเอาไว้กินนมด้วยลูกอ่ะเนี่ยเอาไว้กินนม
นี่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 ห้าวอนอยู่ตรงนี้นี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อได้ยันโตเลยนะลูกนะ โอเคทุกคนคือผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเรามางานของอมรินทร์ด้วยก็คือต้องไลฟ์สดของมายนะครับผมก็สามารถไปตามดูไลฟ์ได้แต่ผมยังไม่ได้ลบไปนะทำไมไม่ได้ลบไปอะไรเงี้ยก็คงชวนอะไรมาได้ไม่ได้มากมายนะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายแล้วผมมาวันเสาร์ยังไงสักปีต่อๆไปถ้ามีอะไรเงี้ยใครที่สนใจอยากจะมาหรือว่าจะมาลองดูงานงานแฟร์ของของแม่และเด็กก็ลองลองมาดูกันได้นะครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกของชีวิตผมเหมือนกันที่แบบว่าได้มางานแฟร์อะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่มีลูกเนาะก็ไม่ได้แบบว่าก็ไม่ได้มางานแฟร์ของของเกี่ยวกับของแม่อะไรเงี้ยลูกดีของเยอะมาก แล้วก็ได้ของกลับบ้านเต็มเลยได้เต็มรถเลยคุณยายเข็นมาได้ของได้รถเต็มรถเลย โอเคครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากให้ทุกคนดูเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายลูก บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ไปกัน